เพมัดนั้นแล้วก็ให้หมวกเขาไปใบหนึ่ง อันนั้นเป็นถ้าถ้าไม่ใช่เพก็ขายแต่หมวก
แหละร้อยบาทนะครับ
ท่านแสดงสัญลักษณ์ด้วยนะครับวันนี้ก็ ให้พวกเรานะครับได้ปลากลับบ้านกันทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็บางท่านก็เริ่มเอา แพลงไปแล้วนะครับท่านต้องโชว์สัญลักษณ์ด้วยนะครับจะมีคณะกรรมการของเรา นะครับลงเรือไปตรวจนะครับท่านนำติด สัญลักษณ์ไปติดไว้ที่แพด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ซื้อตั๋วไปแล้วนะครับเราจะแจกสัญลักษณ์ขอให้ท่านได้สวมสัญลักษณ์สวมหัวด้วยนะครับ เป็น ผ้าเป็น เขาเรียกอะไรนะครับที่กันน้ำอาบน้ำนะครับกันเปียกนะครับ ท่านก็ได้รับไปหนึ่งชิ้นหนึ่งอันต่อต่อท่านต่อคนท่านก็ สวมเลยนะครับเวลาเรา คณะกรรมการเดินผ่านไปตรวจนะเห็นท่านใส่ใส่หมวกใส่หมวกกันน้ำแล้วนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องถามนะครับแต่ท่านท่านใดที่ลงแล้วไม่ได้ใส่นะครับเราจะเป็นจะต้องไปถามว่าท่านได้ ชำระ ค่าตั๋วหรือไม่นะครับ
ไม่รู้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  ถามอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยรู้สักอย่าง ถามจริงพ่อเอวบาง ไม่รู้อะไรเลยเลย แล้วใครจะรู้ใครจะรู้เล่า เออ ก็มันเป็นเรื่องของเธอ มาบอกไม่รู้ว่าได้ยังไง บิดาแห่งการไม่รู้ตั้งแต่เล็กจนใหญ่
มีเรือล่มก็มีนะครับตรงนี้ เป็นเรือพลาสติกนะไม่สามารถรองรับ สมรรถนะในการหว่านแหวิสัยทัศน์ในการหว่านแหไม่รองรับเลยนะครับสำหรับเรือพลาสติกนะทำให้ กินหว่านไม่ได้นะครับ
ไม่เคยรู้เรื่องอะไร ช่างละไม้คล้ายหมู เอายังไงล่ะนายหัวเอาแต่ไม่รู้ ไม่รู้ วัยรุ่นเซ็งเดสู ไม่รู้ไม่รู้ไปวันวันนั่งเป็นหลับขยับเป็นลมน่าชื่นอกตรมงกงกเงินเงินจะไปทางไหนจำต้องเชื้อเชิญจะลุกจะเดินต้องประคองซ้ายขวาโออะนิจจาวาสนาโก รู เออ อันนี้แล้วมาจากไหนอะอันนี้แล้วได้มายังไงอะอันนี้แล้วบอกได้ไหมอะอันไหนแล้วที่ยืมเพื่อนมาอันนี้แล้วเป็นของใครอันไหนแล้วที่คนเขาว่าอันไหนแล้วที่แม่ให้มาเอาตายแล้วว่ามีแต่ของยืมโอ้ โอ้ อนิจจาวาสนาโก รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปรวยมาจากไหนรับราชการเดือนละไม่เท่าไรข้าวของเครื่องใช้อย่างพระราชาพอลูกขนุนพอหนน้ำเต้าต้องขอลาเจ้าเท่านี้ละนะเจอกันชาตินี้ละเท่านี้ขอลาชาติใหม่ชาติหน้า อย่าได้เจอ กัน นั่งเป็นหลับขยับเป็นลมน่าชื่นอกตรมงกงกเงินเงินจะไปทางไหน จำต้องเชื้อเชิญจะลุกจะเดินต้องประคองซ้ายขวาโออะนิจจาวาสนาโก รู้ เออ อันนี้แล้วมาจากไหนอะอันนี้แล้วได้มายังไงอะอันนี้แล้วบอกได้ไหมอะอันไหนแล้วที่ยืมเพื่อนมาอันนี้แล้วเป็นของใครอันไหนแล้วที่คนเขาว่าอันไหนแล้วที่แม่ให้มาเอาตายแล้วว่ามีแต่ของยืมโอ้ โอ้อนิจจาวาสนาโก รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปรวยมาจากไหนรับราชการเดือนละไม่เท่าไรข้าวของเครื่องใช้อย่างพระราชาพอลูกขนุนพอหนน้ำเต้าต้องขอลาเจ้าเท่านี้ละนะเจอกันชาตินี้ละเท่านี้ขอลาชาติใหม่ชาติหน้าอย่าได้เจอ กัน